มีคนแตกพายเปล่าทอร์เลสสะดุดไว้สับสเปซมาแล้วก็ตัวแตกแล้วเรียบร้อยเฟิร์สบัตของนั่นอาเบดเอาโซโลคิวเฟียเลตไปแล้ว กังกาอาเบดชื่อนี้ไว้ใจได้ แปะลงที่มาสล็อตผมมาสล็อตเดินบทเข้าใส่กับพื้นไปครับงัดโซ่ครับผมแต่นั่นโดของมาสล็อตก็ตายครับโดดตีครับสับรัวๆครับอินยูดีม ตีรัวเอาต่างต่อซะด้วยครับอินยูดีมฮะเซนที่ไว้ผมคงจะไม่ไหวกับทางฝั่งคูคู่ฮะ ชูคุชิไม่หยุดครับโอเพนวูดเปิดมาเซนเซฟเฟอร์แล้วก็ยิงต่อนั่นแจ็คกี้มาเหมือนกันครับอีเทอร์ดึงไว้ครับโอ้โห ทะลุช่องครีมแล้วก็ดึงเดนเซฟเฟอร์ตายไปส่วนบนนี้ครับยังไงต่อมาสล็อตไม่รอดฮะโดนดูดสมองไป2ฮะหรือด้านล่างนี้คูคู่ก็ตายครับผม เซนที่2ไว้ได้ผลนะ เข้ามาดูดเวลครับเลนต่อครับบูเบล
Middle tower is having a
โรลิงครับกิ่งยัดไปใส่ด้านของฝั่งแจ็คกี้ครับ แต่หินยัดต่อที่แจ็คกี้ฮะ อันนี้ครับ ยังไงดีพิทออมมาเล็กซ์ลงครับผม ตบใส่เดินตัวของฝั่งเซฟเฟอร์ผมเรียบร้อยฮะ พิทออมมาเล็กซ์ลงครับผม ใส่นาวิยูดีม โอ้เข้าไปยูดีมไม่รอดฮะ ทางด้านมาสมองโดนไล่เอาไปเดินติดคลิปผมเฟียเลตฮะลูนเฮดก็ลูนเฮดอะ ลุงลังกันอยู่เมื่อกี้แล้วก็แฟร์เปิดแล้วก็บูมเบลเขาคล้องกับน็อกเซนเดอร์โดของอาเบดไปก่อนนะแล้วดีมาชก็ตายบอกเจออะไรนี่ซอลเจอเดินมาสล็อตครับ กระตุกไฟครับแบบนี้จะเซา สับสเปซลงยังมาต่ออีกทีฮะอาเบดก็ถอยครับ โอ้ย วิดออมลิไปอีเทอร์ดึงครับผมใส่เต็มจังหวะนี้น่าจะโดนทริกย้ำต่อทริปเปิลคิวครับ ดับเบิลคิวของด้านมาสล็อตฮะ เอ็กซ์มาร์กดึงกันไว้ แยกย้ายไปก่อนฮะ มีดลอยมาตีคลิกเข้าไปฮะใส่หนักไปที่ด้านของบูเบล บูเบลเจอแม็กดิไทท์ผมแล้วก็ฮุกก็ไปเครื่องสุดท้ายสปินเอิร์ธเหยียบรถมาบิงออกไปได้มาอีดูดีไหม ไม่รู้แกไปสะดุดอะไรครับนี้มาสล็อตผมจ่ายสกิลไปไม่ทันครับ จะวางง้างพอดีด้วยแหละพิทออมริกย้ำต่อบอดี้บล็อกครับผมไซเดนมาร์ช พยายามถอยเจอไฟสตอมอีกแล้วรอบผมส่วนฝั่งนี้ก็กลิ้งตัดมาสล็อตไปมาร์ชก็ตายครับ10-2ครับทีม MG Trust ส่วนด้านทีมอมองอาเสียไป1ฮะ ตีทาวเวอร์ไปฮะ โลริงมาครับผม พิทออมมาริสครับทางด้านโอของฝั่งครับเอิร์ธสปีดครับยังไงต่อเอิร์ธสปีดไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นเฟียเลสครับ ดิซิมิเลตครับลงมาคิวพยายามเล่นในพิทออฟเมลิสฮะ ทางด้านนี้ทอร์เลนจะลงไปตีย้ำคลินิคอลอัดเข้าต่อเฮะถอยออกมาครับตัวของเคียว ทางด้านเคียวครับจะรอดหรือไม่ฝั่งนี้ครับผมตียัดใส่ด้านอาเบดอาเบสครับผมเรียบร้อยฮะ ก็เป็น mega kill ครับผมของด้านฟิเลสฮะและนี่ฮะ ตีอัดเข้าไปเด่นคูฟู โอ้โหชูกุชิถอยออกไปก่อน ครับ
Dire's middle tower doesn't last long.
ใส่โคนขึ้นครับผม หรือเปล่ากลิ้งขึ้นมาโกโบเซเลนเปิดไว้ฮะ เอกมาเดอะสปอตแล้วก็โกชิปชนเข้าเต็มที่ด้านตัวของฝั่งอันเดอร์ลอดครับแม็กนิไทระเบิดปาดพันมาเปิดที่ด้านของดาร์กลิฟไปครับเฟียเลต เฟียเลตถอยยาวๆส่วนทางฝั่งวอลสตรีทครับ จะหนีพ้นหรือเปล่าเอ่ยครับลีสแนนเปิดเข้าไปครับเอ็กซ์ไซเน้นโรลลิ่งทัมมิ่งเปล่าแต่ดิซิมิเลตหลุดออกไปได้ส่วนมาร์ชก็ตายครับลอร์ดเดทอจับล็อกไว้แล้วหยอดไฟสอบพิทเอามาเลยยับต่อฝั่งทางด้านของอาเบะครับหลุดออกไปได้วันนี้เล่นในพิทออฟแมลิสโลรัวครับอาเบะยังไงต่อดีถอยได้ป่าส่วนคิวก็ตายผมโดนมาร์ชฆ่าไปฮะ และด้านนี้เป็นซอกกระตกถึงไม่เอ่ยอาเบะโดนไฟสอบแจ็คกี้ไล่ขวดยับต่อโอ้ยพูดมาอีกแล้วรอบผมเปลี่ยนเลนขวดที่อาเบะ ตายไปฮะ สกอร์เป็น12-7ครับผม เกียร์เดอะสวอปทิ้งไปแล้วไฟสอบพิทออฟแมลิสครับแล้วล็อกด้วยล็อตเอาไปซอสยับต่อต้องทำแบบนี้นาทีครับคู่ฮะ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
รีย้อนกลับมาเอาวาร์ปอย่างนี้ครับยีเทอร์ก็ดึงต่อเน้นๆครับ ชูกุชิถอยออกเปล่าเจอแอสซอลสเต็ปมาหนึ่งที
Tower is under.
ชูกุชิไปอีกรอบแอสซอลสเต็ปแตกไปแล้วพุ่งมาเต็มหลังเลยครับโอ้โหบูเบล
Dire just
พุ่งมาเข้ากลางหลังฮะวิกเกนซีของด้านเฟียเลตครับ เดือดกันไปฮะ โลริงคิงชนก็ไว้มีลอยมาย้ำอีกทีครับทางฝั่งตัวของเคียว ดิซิเพลนมาก่อนครับแมกนิไทครับแอคทีฟอีกรอบครับเซมเปอร์ เกมเล่นวอยสตรีทคิวไปได้บอกโอ้โหแล้วตัวนี้ทาวเวอร์เทียร์2แตกฮะ อาเบดครับผมพยายามจะหนีครับโอเพนวูครับตีเข้าไปต่อ ดาเมจยังไม่เพียงพอที่จะฆ่าผมคนถึงเงี้ยมีโกชิปเคลือบอยู่ด้วยฮะดาเมจดีเลยและนี่ครับบูเบลโดนเคลี้ยงครับผมหัวแตกกันไปครับติดลบความรู้ไปอีกฮะ
Radiant's middle tower.
แต่ความรู้มาแปดครับไซเลนเซอร์ มีดลอยมาต่ออีกครั้งครับ เก็บลูนเฮสไปครับผมเซนฟิเลตฮะ ไปยาวโกชิปอัดลงไปใส่เต็มที่ด้านของฝั่งอันเดอร์ลอดครับ อันเดอร์ลอดเรียบร้อยเป็นหนึ่งครับผมทางด้านของฝั่งคอกเวิร์กครับแตกพ่ายดับเบิลคิวนั่นอินโยดีมฮะ เปิดไปครับ ตีมาต่อฮะ ทางด้านนี้สับเยอะไปเรียบร้อยฮะไม่รอดผมแล้วก็ ไล่ตีทีครับที่อินโยดีครับผมมีฮุกอยู่นะครับบูเบล
Scared of Radiant's
เปิดมาครับผม ไงจะหนีจะโดดตามเพิ่มฮุกมาสตันอัดเข้าไว้ครับผมเป็นทามมิ่งครับแม็กเลือดปิดดาเมจได้พอดีฮะ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
เรียบร้อย ไป โรลลิงกิงปาดไปมาครับล็อกเก็ตแฟร์ลีเช็คกันอยู่อะ ตีเข้าโรชานไปครับมาเรื่อยๆโกโบเซเลนเปิดครับใส่เข้าไปที่ด้านโดของฝั่ง ทีม MG ไทยผมไม่ให้ฉกแล้วฮุกมาทำให้เก็บเอจินได้หรือเปล่าทันไหมเอ่ยอินยูดีมเก็บไปก่อนครับผมแล้วนี่ที่นั่นบูมเบลตายฮะไล่ใครต่อพิทอัลแมริกผมอยู่ในหลุมโลชานมรณะครับเซฟเฟอร์มาชตายไปแล้วต่อด้วยเนนอาเบดไหมอาเบดครับผมพยายามจะให้เพื่อนช่วยสไลด์ยับต่อแอสโซเซฟตามต่อเอาคิวคิวบอดี้บล็อกให้เปิดบีคีบีมาแล้วก็วาร์ปคูดาวผมตามต่อไม่ได้แอสโซเซฟปาดทอเลนสะดุดไว้ไม่โดนเปิดร่างเลนสู้ครับแจ็คกี้โบกเซนอาเบดครับตรับเน้นๆ ตรับเน้นๆตรับรัวตับเต็มเรียบร้อยผมเฟียเลตจัดการเดินอาเบดไปได้ฮะ หย่อนไฟซอมโปรเดสวอร์มา ฮิตอาร์เมริสไว้ผมเฟียเลตล็อตอัพทอจับล็อกต่อ ตีเข้าไปที่ด้านของวีเวอร์ครับคลับซิเนตจับล็อกไว้วีเวอร์ วินวอล์กถอยออกไปก่อนนะ ไซโคนขึ้นเซตไว้แล้วก็สปิดเอิร์ธทามมิ่งไปเดบลิกครับผมแล้วดาเมจมาหนักครับคู่ตายฮะ20-12 ครับเงินนำอยู่ 4K ตอนนี้ เกมนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับทางด้าน MG Trust จะ ฮุกมาต่อเต็มๆหมดแล้วดรอปลงมาตบใส่นั่นอาเบดอาเบดเปิด BKB ถอยออกไปก่อนฮะแอร์เซลเต็มจ้วงไปที่นั่นเป็นขึ้นบ้านไปอีกทีถ้าเดินมาชับเรียบร้อยไปเจอนั่นคิวลิสแนนฆ่าทิ้งฮะ เอ็กมาร์กลงที่แจ็คกี้ ดึงกลับมาครับผมแต่ไม่มีคนตามย้ำต่อฮะถอยแล้วครับทาวเวอร์เทียร์2มิดเลนแตกครับของนั่นทีมอมังอัสอมังอัสไป รัวๆไง MG ทัชเงินนำอยู่ 6K ครับ XP 7,500 ครับแล้วก็โอกาสชนะ 77% ขึ้นมาโรลลิงไปอัดไปที่หนึ่งฟอกเวิร์ก แมนนิไทสเบิร์ดไปครับสไลด์ออกมาก่อนแล้วถึงด้านของฝั่งเอิร์ธสวิตครับเอิร์ธสวิตเรียบร้อยฮะ จอมิเนตี้ครับของนั่นแจ็คกี้ โรลลิงมาต่อจังหวะนี้ครับผมใส่เต็มไปครับทางด้านโของฝั่งนี่ครับแจ็คกี้ยืนค้ำยืนชนครับผมตบทางด้านโลของฝั่งเอจินแตกไปก่อนนะ EA ไปแล้วผมมาชลงล่างไปพยายามจะหนีจากมาสล็อต อะไรไงงี้จังหวะเคาน์เตอร์กลับหรือเปล่าฮุกไปไม่โดนครับผมบูเบล ว่าจะฮุกหลบเพื่อนผมสีค่าครับมันไม่โดนทางด้านโลของฝั่งไซเลนเซอร์ฮะสไลด์ออกไปครับคู่ แปดเคลียร์ไปก่อนฮะ ถอยย้อนกลับมา MG Trust ด้านล่างนี้กลิ้งยัดไปที่คิวครับ จะใส่เลนย้ำต่อไม้ไซโคนหลบครับผมแล้วโกโบเซเลนมาต่อคอมโบกันไม่ได้ตอนนี้ซื้อเกิดมาเลยครับคิวไม่สนใจฮะ พิทออเมริกล็อกไปสองครับผมแล้วโดยทอนใส่สวนลวกก็เปิด BKB คู่มาฮะ ด้านตัวของเปียเลยครับไล่ลด damage ลดทอน damage มาเรื่อยแจกครับผมตัวของดีบัฟไปฮะแล้วตอนนี้ของเซฟเฟอร์ตายผมเซฟเฟอร์ไม่มีบายฮะทางด้านนี้ล็อกเก็ตแฟร์เปิดมาผมพิทอเมริกครับเจอเล่น PA โดดหาเพื่อนไปได้ผมแต่จะหนีพ้นยังไงต่อฮะส่วนมาร์กับทางด้านเซฟเฟอร์ไปแล้วหยอดไฟซอมลงครับ PA กระโดดมาต่อหน้าคิวครับผมคิวครับอีเทอร์ดิสเพลนอัดลงกลางตัวครับเรียบร้อยเมเกอร์คิวได้แจ็คกี้ฮะ ถอยแล้วครับคู่คู่ฮะ
Radiant just for
ด้านล่างย้ำต่อดาร์กลิฟไปขึ้นไปด้านบนฮะลอนซอจับล็อกไว้ไม่มี BKB ครับพินเอามาเลยย้ำต่อยิมบทมาแบบเนียนๆเน้นๆผมทำวิ่งดีจัดครับทางด้าน MG ทัชเรียบร้อยไปดับเบิลคิวด้านแจ็คกี้ฮะ กลางหรือเปล่าไซโคนไว้พินเอามาเลย ล็อกย้ำต่อไม่สไลด์ออกครับผมวีเวอร์ลัดเอาไปช็อต ไซโคนเปิดผ่านมาอาเคนเคิร์นลงไปทางด้านโดของฝั่งนี่ครับคู่คู่ตายครับผมอันสต็อปเอเบิลฮะของด้านบาสลอตครับ อาเคนเคิร์นมาตีใส่เอาดิซิเลต ลงไปหาเดินมาครับผมแล้วด้านตัวของฝั่ง PA ถอยครับ มาชตายครับผมมาชไม่มีบายครับ โรลลิ่งกิ้งมาเซนคิวครับผมแล้วก็ปีและพีออไปเลยครับโกชิปชนเข้าย้ำต่อ ไงครับใครจะอยู่ใครจะไปพยายามตีคลีไม่ออกสักทีเปิดดาร์กลิมาคลีโดนไป1,300แล้วเรียบร้อยผมเฟียเลตฮะเสียบาแรกไป2ทางครับทางด้านทีมอมังอัสแล้วก็ย้ำต่อใส่แจ็คกี้แจ็คกี้เจอคริติคอลไปอีกฮะทริปเปิลคิวครับเขาได้อินยูดีม วางแล้วครับบูเบล มา ออกมาย้ำต่อครับผมอัดหนักไปฮะ ทางด้านนี้ครับผมโดนอีเทอร์ดึงเน้นๆนี่ครับผมคู่คู่ตายครับคู่คู่ไม่มีบายแบ็คฮะ เราจะไปซอจับล็อกไว้ก่อนผมล็อกไปครับใส่ที่โนมาครับมาโดนไซเลนแล้วก็ตีย้ำอีกทีครับผมเจ้าคิวนั่นแจ็คกี้ฮะ คือคิวตอนนี้ก็ได้เซปเตอร์ผมเป็นคีย์สำคัญครับโพส4วอยสปิริตฮะ ซื้อเกิดมาก่อนครับมาเอาไว้เคาน์เตอร์ด้วยโกลบอลเซเลน ครับ
Is Dire going to let that middle
BKB เหลืออยู่5วิครับอาเบดส่วนด้านโนของฝั่ง PA ก็เหลืออยู่6วิฮะ พยายามจะไปซื้อดาบทองครับดีวายเรเปีย ดีวายเรเปียจะพลิกทุกสิ่งหรือเปล่าดาบทองมาแล้วครับ PA ฮะ มีเอจิตมีดาบทองผมพร้อมที่จะสู้2ก๊อกได้ครับ ใส่โคนไว้ครับผมอีเชอร์หนึ่งครับ ทางด้านโดของฝั่งนี้ครับ ตัวฝั่ง PA จะแตกไปบอลแล้วนี่ครับ คอกเปิดครับเรียบร้อยไปส่วนด้านโดของฝั่งวอยสเปนก็เรียบร้อยเหมือนกันฮะเอาแล้วผมพลังเคยที่เข้าผมดาร์กลิฟหนีไปผมส่วนแจ็คกี้ตกรถครับแจ็คกี้ตายผมทริปเปิลคิวนั่นอินยูดีมครับ
Going to let that middle tower fall?
บทจะ พลิกมาพลิกเพราะดาบทองเหรอครับเนี่ย BKB ครับผม วาร์ปกลับไปฮะทางด้านของอาร์เป็นอ้าว เปิดมาผมบอลคอกับน็อกยอมซ้ำย้ำต่อโกโบเซเลนเปิดไปฮะ แล้วไงดีพี่ดอมเล็กจับล็อกดาวน์ไว้ผมที่ด้านของอาเบดครับตายครับส่วนนั่นบูเบลก็แตกไปฮะ และนี่ก็ผมตีคลิกคลิกย้ำต่อสไลด์ออกครับทางด้านของฝั่งอินโยดีครับผมกินชีสมาพร้อมสวนครับผมใส่หนักไปครับยังไงต่อสแปมครับอาร์เคนเคิร์ลงย้ำต่ออีกทีครับผมทางด้านของฝั่งแจ็คกี้เข้ามาสตันใหญ่ตบแตกไปหนึ่งครับผมแล้วตบย้ำต่อเซนเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์ก็ไม่รอดผมมาใช่ผมต้องจำใจต้องถอยแล้วผมและนี่ครับคลีออกคลีออกไหมต้องสวนด้วยคลีต้องทำสักอย่างอินยูดีมอินยูดีมจะโดนแล้วอินยูดีมยังไงต่อทำแบบย้อนให้ทางด้านอินยูดีมไปฮะเรื่องสุดท้ายจริงครับดาบทองดาบทองสไตรเกอร์ว่าอย่างไร นี่โดดขึ้นรถถังไปตบเยี่ยมๆต่อสไลด์ช่วยผม protect VIP protect the VIP ไม่ไหวผมอินยูดีมดาบทองต่อครับแจ็คกี้บอกว่าดาบทองเป็นของข้าดาบทองเป็นของข้าไอซ์มันสปอร์ตและ damage ไม่พอครับทางด้านตัวของฝั่งทีมอามังอัสครับผมยังไงดีครับตีเคยไปแยกล่างหวดย้ำต่อใคร stun หนักกว่าก็ได้ไปผมแล้วตอนนี้ครับสับย้ำต่อรอเข้าจังหวะ2มีดลอยไปไม่ critical แต่ว่าติด stun แต่ทางด้านคู่คู่กับอาเบนแตกพ่ายไปแล้วฮะ อภินิหารมีอยู่จริงหรือเปล่าพลัง critical ครับ generate ไม่ไหวครับ PA ก็โดนตบ stun ครับผมรูดเป็นข้อครับเพราะว่าดาบทองนี่มันเป็น true strike ครับผม
Dire's middle tower
เอ็นกา Gaming ครับเคลือบไว้ก่อนฮะ
You think Dire's fortifications are worth?
ยังไงก็สกิป เปอร์หลบข้างไว้ครับอินยูดีมขอดาบเดียว
Radiant structures are fortified.
ดาบเดียวไม่น่าพอ damage อาจจะไม่ไหวเพราะไม่มีดาบทอง
Dire.
มีลอยไป critical ปัดไปได้อย่างไซโคนไว้ stun ใหญ่โบกโบกเป็นข้อโบกย้ำโบกย้ำเปิดมีคบีทันแต่โดนตบ stun อยู่ดีเรียบร้อยไปครับผม
Dire's middle
อินยูดีมเซฟเฟอร์ฮะซื้อเกิดมาครับชนะโด่งฝั่งเซฟเฟอร์ ยังไงครับแจ็คกี้รอปิดเกมและ GG คอครับอาเบด 2-0 ครับ MG ทัดเป็นจอ match point ในซีรีส์หน้าฮะ
Radiant.
เดือดจัดๆครับผม stun ใหญ่พลิกทุกสิ่งครับ disable ฮะ ใจเย็นใจแล้ว Motivate Trust ไม่ได้ผลีผามครับ จังหวะที่นั้น Among Us มีเอจิชีสครับผม แล้วก็ DY เรเปียนี่แหละฮะ 42-24 ครับ 41 นาทีจบเกมครับ ใจนิ่ง ดังภูผา เป็น 2-0 นะครับ ฆ่าไป 15 ตัวตาย 2 แจ็คกี้บอย แจ็คกี้บอยนี่ damage 46,000ฮะ คือออกของ timing ได้ดีนะ เป็น armlet แล้วก็ตามด้วยทางด้านตัวของMonkey King Bar มีแมนต้าเนาะ แล้วก็ Abyssal Blade ครับผม จังหวะที่ทางด้านตัวของ PA จะบดนะตีสวนกลับไปก็
สุดยอดปลดยอ
แยกล่างสู้ครับ Manta Style ครับ ไล่ควักกลับมาวัดกันที่แบบ stun ใครออกนะ stun ใครออกนี่ก็แบชลอดกันไปครับ ก็เป็นสุดท้ายที่นั่น disable ของ MG ทัชนี่เยอะกว่า แต่อีกหนึ่งคนที่มองข้ามไม่ได้คือ Underlord ครับนัวเนียแล้วฮะแล้วก็สร้าง debuff ตัดลดทอน damage ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะแล้วก็ล็อกขาของ Underlord นี่มาดีจัดครับผม Underlord ครับแม้ว่าโดน solo kill ครับในช่วงต้นครับแต่ก็ไม่มีอะไรหนักหนามากครับเพราะว่าทางฝั่งตัวของ กังก้าเนี่ยฮะ ก็ฟาร์มได้เร็วนะครับส่วน Underlord ก็ฟาร์มได้เร็วพอๆกันนะจังหวะไฟสอบ แล้วพอเขาได้ตัวของ Rod of Atos มานี้ก็เดินเกมแล้วครับ Underlord นะเดินเกมแบบเดือดๆครับ นี่คือ assist ของนั่น MG ชันนี่คือ 24 26 22 นะตัวเดินเกม 3 ตัว Clockwerk Void Spirit แล้วก็ทางด้าน Underlord ครับเลือกแช็กส่วนใหญ่จะเป็นแท้งชนนะฮะ แล้วก็ เข้าแถว 2 ผมคอยปั๊ม damage เวทรัวๆครับ มี Cyclone set up stun ย้ำอีกทีนะ ส่วนไลซิเลอร์ก็ฟาร์มอยู่ยาวแข่งกันกับนั่น PA ครับ ซึ่งไลซิเลอร์ก็เป็น phase ที่น่าจะฟาร์มได้เร็วกว่าด้วยนะ